วัย O Go Social วันนี้ พบกับช่วงห้องเรียนวัย O พาผู้สูงวัยไปท่องเที่ยวแบบไฮเทคที่นิทรรศการสุขภาวัฒนะ นิทรรศการที่พาผู้สูงวัยไปเรียนรู้โลกภายในร่างกาย ผ่านเทคโนโลยีดิจิทัลรูปแบบใหม่ที่ผู้สูงวัยอาจไม่เคยรู้ ช่วงแบบนี้ไม่โอนะเพื่อน อาม่าแอคทีฟจะมาเตือนภัยให้ระวังมิจฉาชีพรูปแบบใหม่ ที่มาพร้อมกับหมายศาลปลอม จะเป็นอย่างไร ติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการวัย O Go Social วันนี้ค่ะ ช่วงห้องเรียนวัย O ห้องเรียนเทคโนโลยีดิจิทัลสำหรับผู้สูงวัย วันนี้วัย O Go Social จะพาแม่อ่อน นักเรียนวัย O วัย 64 ปี คุณแม่สายเที่ยวไปเรียนรู้เทคโนโลยีดิจิทัลผ่านการท่องเที่ยวกันค่ะ ว่าแต่ที่ว่าเป็นสายเที่ยวเนี่ย เที่ยวเก่งขนาดไหนคะ
สายเที่ยวเนี่ยจะว่าจริงมันก็เหมือนจะจริงหรือแต่แบบเที่ยวของแม่เนี่ยจะเที่ยวแบบไม่หนักมาก คือจะเหมือนชอบชมธรรมชาติ แล้วก็อะไรที่มันเหมือนไปในที่ที่เรารู้สึกว่ามีความสุขอะฮะเราก็จะชอบไปตรงนั้นเป็นเน้นแนวธรรมชาติ
แล้วแม่ออนเที่ยวบ่อยไหมคะ
ในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยนะคะ ถ้าไกลหน่อยก็สักครั้งหรือ2ครั้ง แต่ถ้าอยู่ในละแวกใกล้ๆบ้านเนี่ยก็จะแทบจะแบบวันเว้นวันนะคะเวลาที่แม่ออนไปเที่ยวนะคะสถานที่ไหนที่แม่รู้สึกประทับใจเนี่ยแม่จะมาโพสต์ลงใน Facebook ถ้าแม่ไปเที่ยวแม่ก็จะบอก #onmyway แล้วก็เผื่อถ้ามีเพื่อนๆสนใจบางครั้งเนี่ยแม่ก็จะปักหมุดไว้ให้ เพราะว่าเพื่อนเขามีบอกว่าอยากตามรอยแม่บ้างแม่ก็ดีใจจังเลยเนาะว่าการเที่ยวของเราครั้งนี้เพื่อนก็ชอบ
แล้วแม่ออนเคยไปเที่ยวที่ไหนที่ต้องใช้เทคโนโลยีดิจิทัลบ้างไหมคะ
ยังไม่เคยไป ก็ถ้าพาแม่ไปในที่ที่รู้สึกใช้เทคโนโลยีแม่จะรู้สึกตอนแรกตื่นเต้นก่อน แต่ก็เหมือนรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่ให้เราเรียนรู้อีกแล้วล่ะ เปิดโลกกว้างให้เราอีกแล้วล่ะ น่าสนใจมาก
รับรองว่าแม่ออนจะได้เปิดโลกกว้างอย่างแน่นอนค่ะ เพราะวันนี้เราจะพาแม่ออนไปสำรวจโลกภายในร่างกาย ไปกับนิทรรศการสุขภาวัฒนะ ที่ศูนย์เรียนรู้สร้างเสริมสุขภาวะ โรงพยาบาลศิริราชค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นิทรรศการสุขภาวัฒนะยินดีต้อนรับนะคะ
ค่ะ
ที่นิทรรศการแห่งนี้จะรวบรวมข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับสุขภาพและการรักษาสมดุลชีวิต โดยนำเสนอผ่านเทคโนโลยีสนุกสนุกหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี Interactive Motion Capture เทคโนโลยี Virtual Reality หรือ VR เทคโนโลยี Object Recognition และเทคโนโลยีอื่น ๆ อีกมากมาย ที่จะให้ผู้สูงวัยได้เปิดโลกการเรียนรู้ และสนุกสนานไปกับการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ ทริปของแม่ออนวันนี้จะเป็นอย่างไร ตามไปดูกันเลยค่ะ
แม่ออนจะมาดูชมสถานที่ต้องทำยังไงบ้างคะ
ค่ะเริ่มแรกนะคะก็คือต้องลงทะเบียนผ่านหน้าจอตรง iPad นี้ก่อนนะคะหรือถ้าเกิดท่านไหนไม่สะดวกก็สามารถที่จะสแกนเป็น
อ๋อ ค่ะ อื ม
QR code ใช้โทรศัพท์ลงทะเบียนก็ได้เช่นกันนะคะ เพื่อที่เราจะได้ปริ้นตัวข้อมูลนะคะ
อ๋อ
ที่เราเรียกว่าสูจิบัตรของเราเนี่ยออกมาแต่ละบุคคลนะคะ
ค่ะ อื
ก็จะได้เป็นสูจิบัตรของตัวเอง
ม อือฮ
นะคะซึ่งในสูจิบัตรก็จะมีเป็น
ึ
QR code ซึ่งเราก็จะมีเกมหรือกิจกรรมให้เล่นตอนช่วงสุดท้ายในโซนของเราอะค่ะ
อ๋อ
มาถึงแม่ออนก็เจอเทคโนโลยีด่านแรกเลย นั่นก็คือสแกน QR Code เพื่อลงทะเบียนเข้างานค่ะ เริ่มจากเข้าไปที่เครื่องมือสแกน QR Code ที่มีอยู่ในโทรศัพท์มือถือ ส่องกล้องไปที่สัญลักษณ์กรอบสี่เหลี่ยมขาวดำหรือ QR Code จากนั้นแตะที่เปิดในเบราว์เซอร์ ก็จะขึ้นหน้าจอให้เราใส่ข้อมูลลงไป ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เข้างานได้ค่ะ
โอเคค่ะ
อืม
เรียบร้อยนะคะสูจิบัตรของเรามาแล้วนะคะ
อ๋อได้แล้วได้แล้วอือฮึ
ก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลของคุณอรสานะคะนามสกุลนะคะ
ค่ะ อาค่ะ
พร้อมกับ QR code นะคะ เพื่อที่
อือฮึ
เราจะใช้ QR code ตรงนี้ค่ะ เอาไว้ใช้ในนิทรรศการของเรานะคะ แล้วก็จะมีแผนผังให้เราสามารถที่จะเดินตามแผนผังในการเรียนรู้แต่ละโซนของเราได้อีกด้วยค่ะ
อืมแล้วตัว QR code อันเนี้ยก็จะเป็นเฉพาะของแม่ไหม
ใช่ค่ะก็จะเป็นเฉพาะของรายบุคคลเลยค่ะ
อืม ได้เลยค่ะอย่างงั้นเดี๋ยวรบกวนคุณหมอ
ได้ค่ะยินดีค่ะเชิญเลยค่ะ
<chuckles> ได้เลยค่ะ
อันนี้คุณแม่เก็บไว้ก็ได้ค่ะ คุณแม่ถือ คุณแม่จะได้เรียนรู้ไปด้วยนะคะ
อ๋อ ค่ะได้ค่ะ
โซนที่ 1ก็คือโซนไขรหัสสุขภาวัฒนะนะคะ
อืม อือฮึ
ซึ่งโซนนี้เราก็จะเหมือนทำให้เราได้เข้าใจถึงนิทรรศการสุขภาวัฒนะเป็นยังไงนะคะ ก็คือสุขภาวัฒนะจริงๆคือ2คำ
อือฮึ ค่ะ
รวมกัน นั่นก็คือสุขภาพแล้วก็อายุวัฒนะ
อืม ค่ะ อ๋อ
นั่นก็หมายถึงว่าการมีสุขภาพที่ดีเป็นเหมือนยาอายุวัฒนะ
ค่ะ อื
นะคะ
มค่ะ
ก็จะเป็นคอนเซปต์ภายในโซน ส่วนที่ 2นะคะก็อย่างชื่อโซนเลยนะคะก็คือโซนสแกนกายปลดล็อกวัยนะคะ
ค่ะ อื
ตรงนี้ก็จะมีกิมมิคเล็กๆนะคะโดยเป็นหน้าจอเนี่ยค่ะให้เราเล่นโดยการใช้เป็น
ม อืม
motion capture นั่นก็คือการเคลื่อนไหวในการที่จะ
ค่ะ อะฮะ
capture แต่ละหัวข้อ
อ๋อ ค่ะ
ของโรคที่เราสนใจนะคะตรงนี้มันจะมีข้อดีก็คือ
อ๋อ
เราสามารถที่จะดูได้ในวัยเด็กวัยผู้ใหญ่วัยผู้สูงอายุอะค่ะในการดูแลสุขภาพของแต่ละวัยอะค่ะทำให้เราได้เข้าใจ
อือฮึ อืม แต่ละวัย เหมือนเราก็เลือกได้เลยอืม
มากยิ่งขึ้นใช่คุณแม่ลองไหมคะก็คือคุณแม่อาจจะยืนตรงจุดนี้ก็ได้ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะเออแม่เริ่ม
ยืนให้ตรงกับจุดนะคะคำแนะนำก็คือให้ใช้การโบกช้าๆนะคะไม่ให้เกินระดับหัวไหล่นะคะ
ก็ อะฮะ ค่ะ อือฮึแล้วเราต้องทำไงคะโบกมือช้าๆค่ะ
กล้องจะอยู่ตรงนี้คุณแม่พยายามเหมือนให้มันเห็นว่า มือตอนนี้ของคุณแม่คือตรงนี้
ค่ะค่ะ
คุณแม่ลองโบกช้าๆค่ะ
อึ๊บมันจะมายังไงเนาะ
ค่ะ
อึ๊บมาลูกมา <chuckles> มาแล้วมาแล้ว อึ๊บเอ๊ อ๋อ
อย่างนี้ค่ะ ทีนี้ก็จะสามารถเลือกช่วงวัยต่างๆได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยเด็กวัยทำงานวัยตั้งครรภ์หรือว่าสูงอายุนะคะ
อา อือฮึ
แต่ละระบบอะค่ะที่เราสนใจเราก็สามารถเคลื่อนไหวมืออะค่ะ
อ๋อ มือเราใช่ไหมคะ
ไปแตะใช
อย่างงั้นแม่เอาตามจริงคือวัยเด็กเอ๊ยไม่ใช่
่ วัย
<laughs> วัยสูงอายุของแม่อึๆๆไม่ใช่ไม่ใช่มาตรงนี้หน่อยอึ <laughs> ใช่ไหมคะโอเคได้แล้วเนาะ
อาจจะใช่ค่ะ
โบกไม้โบกมือสนุกสนานเลยนะคะแม่ออน ที่แม่ออนกำลังเล่นอยู่นี้ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Interactive Motion Capture คือการจับการเคลื่อนไหว โดยไม่ต้องสัมผัสหน้าจอเลย เมื่อแม่ออนโบกมือไปทางซ้าย ลูกศรที่หน้าจอก็จะเคลื่อนที่ไปทางซ้ายตามมือแม่ออน หรือถ้าแม่ออนเคลื่อนมือไปทางขวา ลูกศรที่หน้าจอก็จะเคลื่อนที่ไปทางขวาด้วย เมื่อต้องการให้ลูกศรไปหยุดที่ข้อความไหน ก็ต้องโบกมือให้ไปหยุดตรงกับตำแหน่งข้อความนั้นค่ะ
ทำไมมืออีกอันมันต้องเกร็งไม่รู้ <laughs> เอ๊ยเอ๊ยเอ๊ยอ๋อ
กำลังดูอะไรอยู่คะแม่ออน
โซนนี้เหรอคะเรียนรู้เรื่องกระดูกเลยค่ะอันนี้ตรงวัตถุประสงค์ของคนรุ่นแม่ วัยรุ่นอย่างแม่อยากรู้ว่ากระดูกเป็นยังไงพอเรื่องของกระดูกแม่ก็ต้องลงมานี่ใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ
อ๋อฮะอึ๊บอึ๊บเนี่ยตรงเวลาลำเนี่ย <laughs> จะเกร็งเกร็ง
ใช่อาจจะต้องเคลื่อนไหวช้าๆนิดนึงค่ะ
<laughs> คุณหมอต้องคอยแนะนำ
<laughs>
เทคโนโลยีมันทำให้เรารู้สึกว่าสนุกสนานแต่ว่าอีกมือหนึ่งทำไมเกร็งด้วยไม่รู้ <laughs>
<laughs>
อืมอันนี้เป็นโซนที่ 3เหรอคะ
ค่ะ ตรงนี้เป็นโซนที่ 3 นะคะก็จะเป็นโซนในเรื่องของการส่องกล้องห้องกายนะคะ
อืมค่ะ อ๋อ
ตรงนี้เราจะมีเป็นระบบ Visual Reaction นะคะ ก็คือระบบ
อือฮึ
VR นั่นเองนะคะ
VR ที่ว่านี้ย่อมาจากคำว่า Virtual Reality เป็นเทคโนโลยีจำลองภาพเสมือนจริง โดยส่วนมากจะเกี่ยวข้องกับการมองเห็น ซึ่งเทคโนโลยีนี้จะต้องใช้ควบคู่ไปกับอุปกรณ์สำคัญ นั่นก็คือแว่นตา VR โดยผู้ใช้สามารถโต้ตอบกับสถานที่ หรือสิ่งแวดล้อมที่จำลองขึ้นมาได้อีกด้วยค่ะ
มันเหมือนการที่เราใส่เครื่องมืออันนี้ใช่ไหมคะแล้วเราเข้าไปท่องในร่างกายเรา
ใช่
ถูกงั้นไหมคะอ๋อแต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นของเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเลยนะคะ ไม่ค่ะเป็นภาพของโรคที่เกิดในการจำลองให้เห็นนะคะว่า
ภาพที่ออกมาเนี่ย ของที่เขาจัดไว้อื มๆๆ ค่ะ
เสมือนจริงเนี่ยค่ะมันเป็นยังไงนะคะ
ได้ โอเคอย่างงั้นแม่ขออนุญาต ใช้เครื่องมือ
ได้เลย
ค่ะ อืมได้แล้วค่ะ เห็นภาพใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อือฮึ อืม
เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะเห็นชัดเลยเห็นชัดเลย
เห็นชัดเลยเป็นแบบ เหมือน 3D นะคะ เป็นระบบ
ค่ะ
VR
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความแปลกใหม่ของแม่นะแม่ยังไม่เคยมาดูใช้เครื่องมืออะไรแบบเนี้ยโอ้ทันสมัยมากเลยอะ
ค่ะสำหรับโซนที่ 4 นะคะ
อือฮึ
ก็จะเป็นโซนในเรื่องของฉายโรคคลายสงสัยนะคะ
อือฮึค่ะ
ก็จะมีโรคให้เราได้เลือกนะคะ 4 โรคด้วยกันืค่ะโดยจะเป็นภาพที่แสดงบนตัวหุ่นนะคะ
อ ม
ไม่ว่าจะเป็นโรคไต
อืมค่ะ อือฮึ
โรคกระดูกและข้อโรคผิวหนัง
อือฮึ
แล้วก็โรคตับนะคะ
ค่ะ อื
เราต้องการที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับโรคอะไรเราสามารถกดนะคะ
ม กด
แล้วก็อาจจะขึ้นเป็นการฉายที่ตัวที่หุ่นลองดูก็ได้ค่ะ
อ๋อ ทีนี้แม่ก็ยังสนใจกระดูก
สนใจเรื่องข้อนะคะกระดูกและข้อ
นะคะก็กดได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คุณแม่กดได้เลย
อา อือฮึ อ๋อนี่มาถึงโรคข้อเข่าเสื่อมอะค่ะคุณหมอ วันนั้นเนี่ยแม่ไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะแล้วหยิบชั้นล่างอะค่ะ แล้วขึ้นมาเนี่ยกระดูกหัวเข่าเนี่ยมันจะแบบรู้สึกดังก๊อกแล้วก็ จะเดินไม่ถนัดน่าจะมาจากเรื่องของ
ใช่
ข้อเข่าเสื่อมไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ หรืออริยบถของเราอะค่ะในการเอี้ยวตัวเอยหรือยกของหนักเอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อื มๆๆ ค่ะ
เราอาจจะมีท่าที่ถูกต้องนิดนึงประมาณนี้ค่ะเพื่อที่จะถนอมรักษาไม่ให้เกิดอาการปวดบาดเจ็บอะค่ะกับข้อกระดูกของเราอะค่ะ
อ๋อ อือฮึอือฮึ อืม สำหรับโซนนี้นะคะใครที่กังวลเหมือนแม่กังวลเนี่ยว่าเราเนี่ยจะมีโรคอะไรบ้างเราสามารถเข้ามาดูที่โซนนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าในนี้มันจะบอกเลยค่ะว่าจะมีโรคไตโรคกระดูกและข้อโรคทางตับโรคทางผิวหนังตรงนี้จะเป็นความรู้เบื้องต้นเลยนะคะที่เหมือนจริงเลยเราเนี่ยสามารถที่จะได้ข้อมูลจากตรงนี้ไปได้เลยวันนี้แม่มาตรงนี้แม่ก็คลายข้อสงสัยไปได้เยอะแล้วค่ะเดี๋ยวเราลองไปดูโซนอื่นกันต่อดีกว่านะคะคุณหมอ
ค่ะ
โอ้ โอ้ ตอนนี้เห็นกล้องไม่ได้แล้วนะคะนี่มีกล้องให้เล่นด้วย ตรงนี้ใช้ทำอะไรคะกล้องเนี้ย
ค่ะค่ะสำหรับโซนนี้คือโซนที่5กินอย่างไรได้อย่างนั้นตามนี้เลยนะคะก็คือเราจะแสดงโมเดลอาหารที่เป็นอาหารยอดฮิตนะคะของที่คนไทยชอบรับประทานนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกอาหารนะคะเครื่องดื่มนะคะสมุนไพรนะคะ
อ๋อ อย่างนี้เลย อ๋อค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ชอบอันไหนเป็นพิเศษไหมคะ
หยิบอะไรก็ได้อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะลองเลือกมาสักชิ้นหนึ่งนะคะเราเอามาวางบนแป้นวางโมเดลตรงนี้ค่ะ
อ่าฮะ ค่ะอยากเป็นคนสวยอ่ะ
ใช่อันนี้เป็นปลาทูน้ำพริกปลาทูนะคะ
ใช่ไหมคะ น้ำพริกปลาทูโอ้โห
วางตรงแท่นตรงนี้ได้เลยค่ะ
อ๋ออันนี้นะคะ
ค่ะ ภาพก็จะไปแสดงที่หน้าจอนะคะแล้วก็จะประมวลค่ะประมวลเป็นข้อมูลเกี่ยวกับอาหารที่เราเลือกอะค่ะ
ปึ๊บ โอ้ อืม อือฮึ
ว่าประโยชน์โทษยังไงบ้างนะคะ
อ๋อ เขาก็จะอธิบายไว้หมดนะคะว่า
ใช่ ใช่ค่ะอย่างผักอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะยังไม่รู้ว่าต่อวันแนะนำให้ทานกี่ประมาณกี่ช้อนกี่ทัพพีกี่กรัมอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่อวันนะคะเขาก็จะอธิบายให้เราได้ทราบข้อมูลตรงนี้ด้วยนะคะ
อื ม ค่ะ อื ม อ๋อ โซนนี้ก็น่าสนใจนะคะเนี่ยเพราะว่า
ค่ะ
เป็นสิ่งสำคัญคือเราต้องรับประทานอาหารทุกวันงี้ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นอันอื่น
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ อย่างอื่นได้เลยค่ะ
ได้ไหมคะ
ลองเลือกอย่างอื่นได้เลยค่ะ
อืมค่ะ อันนี้รู้สึกว่าเป็นประโยชน์กับร่างกายแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเราลองดู อันนี้ซะหน่อยดีกว่าค่ะ
เครื่องดื่มยอดฮิตใช่ไหมคะ
<laughs> อันนี้เขาบอกว่าคือดื่มเพื่อให้มีพลังให้มีแรง
อ่า
นอนหลับง่าย
เรามาดูกันซิ
ใช่หรือเปล่า <laughs> อันตรายโดยตรงต่อสุขภาพ
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะก็จะขึ้นว่า
อันตรายต่ออวัยวะภายในโดยเฉพาะตับสมองและระบบประสาทนำไปสู่โรคร้ายเช่นตับแข็งมะเร็งตับ
อ่า
เครื่องดื่มเหล่านี้มีส่วนประกอบหลักเป็นแป้งและน้ำตาลจึงมีพลังงานในปริมาณสูง
อืม
หากทานกับแกล้มด้วยไม่ว่าจะเป็นขนมขบเคี้ยวของทอดจะนำไปสู่สภาวะน้ำตาลในเลือดสูงค่ะ
สำหรับโซนนี้ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Object Recognition ที่สามารถแยกแยะสิ่งที่อยู่ข้างหน้าได้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร เมื่อเราวางจานผักและปลานึ่งลงไป ระบบจะตรวจจับได้ว่า นี่คือจานผักและปลานึ่ง จากนั้นจะขึ้นข้อมูลข้อดีข้อเสีย และคำแนะนำในการบริโภคอย่างเหมาะสมสำหรับอาหารประเภทนั้นปรากฏขึ้นบนหน้าจอ หรือหากอยากรู้ข้อมูลของอาหารประเภทอื่น ก็เปลี่ยนเอาโมเดลอาหารชนิดนั้นๆ มาวางไว้บนตำแหน่งที่กำหนดไว้ค่ะ
สำหรับโซนที่
ค่ะ
6 นะคะก็จะเป็นโซนอยากสุขต้องสร้างนะคะซึ่งเราก็จะมีหน้าจอให้สามารถที่จะสัมผัสแล้วก็เลือก
อ๋อ อือฮึ อือฮึ
ได้ค่ะว่าเราต้องการที่จะดูบทความหรือว่าเป็นวิดีทัศน์นะคะ
อืม
เกี่ยวกับ หัวข้อสุขภาพเรื่องไหนนะคะ ก็มีทั้งหมด
อ๋อ
23 บทความอะค่ะ ก็สามารถที่จะเลือกดูได้นะคะ
อืม โอ้
ลองเอามือไปแตะเพื่อเริ่มเล่นได้เลยค่ะ
ได้โอ้โฮนี่ดูทันสมัยมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้แม่แตะอันนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเป็นโซนสุดท้ายเลยค่ะ
ค่ะ
เป็นโซนที่ 7 นะคะ วัฒนระลึกนะคะ
อ๋อค่ะ อ๋อ
โดยโซนนี้นะคะไฮไลท์ของเราก็มีอยู่
เออๆๆ ค่ะ
2 อย่างด้วยกันเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสแกนใบหน้า
อื
ทำให้เรารู้เลยค่ะว่าอีก
ม
20 ปีข้างหน้าค่ะใบหน้าของเราจะเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ โอ้โฮ20ปีข้างหน้าเดี๋ยวก่อนนะแม่ตอนนี้แม่65
ใช่
20ปีข้างหน้า85 โอเค
85ใช่ค่ะ เราจะรู้เลยค่ะว่า 85 เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ
<chuckles> จะเป็นยังไงใช่ไหมคะอืม
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเครื่องชั่งนะคะที่สามารถประมวลได้มากกว่าการชั่งน้ำหนักอะค่ะเขาจะเทียบให้ดูว่าอัตราไขมันในช่องท้องของเราเนี่ยค่ะเป็นยังไงปริมาณกล้ามเนื้อของตัวเราเนี่ยค่ะเป็นยังไงกล้ามเนื้อน้อยไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะแสดงให้ถึงอายุการเผาผลาญของเราเนี่ยค่ะประมาณคนอายุเท่าไหร่นะคะเขาก็จะบอกมาเลยค่ะ
อะฮะ อือฮึๆ อะฮะ อือฮึ อือ ฮึ อือฮึ อือฮึ อืม อืม ค่ะ ขั้นแรกนี่เราควรจะทำตรงไหนก่อนดีคะคุณหมอ
เดี๋ยวคุณแม่เริ่มจากการชั่งน้ำหนักก่อนก็ได้ค่ะ
ค่ะได้โอเค
เดี๋ยวต้องยืนถอดรองเท้านะคะแล้วก็ยืนตรงนี้
อ๋อ ค่ะ
อันนี้เราก็เลือกได้เลยค่ะว่าปกติออกกำลังกายไหมคะ
ไม่ค่อยอะค่ะ <chuckles>
ค่ะก็เลือกเป็น standard นะคะ
ค่ะ
เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะก็ female อายุเท่าไหร่คะ
ค่ะ 64ค่ะ
6 4ค่ะ
อืม
enter นะคะรอสักครู่หนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ระบบกำลังประมวลนะคะ
อืมอืม
เราก็จะได้รู้ว่าอัตราการเผาผลาญของเราค่ะเท่ากับคนอายุเท่าไหร่นะคะเราก็มาดูเทียบกับสูจิบัตรที่เราได้ตั้งแต่ขั้นตอนการลงทะเบียนเลยค่ะ
อืมค่ะ
พอมาดูนะคะก็จะเป็นน้ำหนักเนี่ยค่ะ
ค่ะ อือฮึ
อยู่ที่ 58.5 กิโลกรัมนะคะไขมันเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่ะอยู่ที่ 33.5 เขาบอกว่าเปอร์เซ็นต์ไขมันจริงๆของผู้หญิงไม่ควรเกิน
อืม อือฮึ
30 อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะได้รู้ละ
อ๋อ เราอันนี้เกินเนาะของแม่ เกินมา
33.5
เกินมานิดนึง
เกินมาหน่อยนึงใช่ค่ะ muscle mass ก็คือมวลกล้ามเนื้อนะคะจริงๆก็ 36.7 นะคะอันืนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะอันนี้จริงๆยิ่งเยอะยิ่งดีนะคะ
<laughs> อือฮึอือฮึ อือฮึ อ ม มวลอ๋อมวลกล้ามเนื้ออืมอือฮึ
ก็ถือว่าเยอะอยู่ใช่นะคะ BMR คืออัตราการเผาผลาญของเราอยู่ที่ 4,736
อือฮึ
แล้วก็ ปริมาณแคลอรี่ที่เราสามารถทานได้ต่อวันก็คือ 1,132 กิโลแคลอรี่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อายุของเราจริงๆด้วยเท่ากับคนที่มีอายุ
อือฮึ
49 ปี
เย่ <laughs>
เนี่ยค่ะอันนี้คืออายุการเผาผลาญของเรานะคะ
อ๋อ
เครื่องก็จะประมวลว่าโอเคถ้าน้ำหนักเท่านี้ส่วนสูงเท่านี้
อะฮะ อือฮึ
ไขมันเท่านี้
ค่ะ
กล้ามเนื้อเท่านี้เนี่ยค่ะการเผาผลาญของคุณอยู่ที่
ค่ะ
49 ปีเป็นไงคะดีใจไหมคะ
อืม ดีใจค่ะยังไม่ถึง50 เลย
ใช่
<laughs>
ไม่ได้มีแต่ใบหน้าที่ดูเด็กกว่าอายุจริง แต่ร่างกายก็สามารถเด็กกว่าอายุจริงได้นะคะ ขึ้นอยู่กับความสามารถในการทำงานของระบบต่างๆ รวมถึงการเผาผลาญพลังงาน ซึ่งเครื่องชั่งนี้จะช่วยคำนวณให้เราได้ หากผลออกมาอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ก็หมายความว่าเรามีร่างกายที่เหมาะสมตามวัย หรืออ่อนกว่าวัยค่ะ
สุดท้ายค่ะที่เป็นไฮไลท์ของเราที่อยากจะฝากไว้นะคะก็คือการเนี่ยค่ะเล่นตรงนี้นะคะที่จะทำให้เราดูไปถึงอนาคตว่าอีก
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อ๋อ
20 ปีข้างหน้าหน้าตาเราจะเป็นยังไงนะคะ
แสดงว่าแม่ก็ต้องได้เล่นกล้องอีกแล้วสิ <laughs> นี่เท่ากับแม่ต้องมองกล้องเนาะ
ใช่ ได้เล่นกอล์ฟอีกแล้วค่ะ ถอดหน้ากากออกได้ไหมคะ
อ๋ออ๋อต้องถอดไหมได้ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
ลืมเลยถอดหน้ากากแล้วก็
ได้เลยค่ะ
แว่นไม่เป็นไรค่ะแว่นไม่เป็นไร
อืม เห็นไหมจะเห็นความสวยของแม่แล้ว
สวยเชีย ว สวยเชียวค่ะ
อ้าว
ยืนให้ตรงกับกรอบรูปอะค่ะ แล้วกล้องจะเริ่ม ค่ะ
ไอ้ชา
<laughs> อันนี้นะคะ
<laughs> อ๋อ
ก็จะเป็นใบหน้าคืออีก 20 ปีใช่ค่ะประมวลคร่าวๆค่ะ
อีก 20 ปีอ๋อ แต่เอาจริงสวยเนาะ
สวยไหมคะสวยนะ
<laughs> มาแล้วสแกนแม่ออนในวัย 84 ปี โอ้โห ต้องเอาไปอวดลูกแล้วล่ะว่าแม่จะสวยขนาดนี้ <laughs> ชอบชอบ
ถึงเราจะหนีความแก่ชราไม่พ้น แต่เราสามารถทำให้วัยชราของเรามีสุขภาพที่ดีได้ วันนี้นักเรียนวัยโอของเราก็ได้มาท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ และเรียนรู้เรื่องสุขภาพผ่านนิทรรศการสุดไฮเทค ที่นำเทคโนโลยีมาใช้อธิบายข้อมูลสำคัญๆให้เข้าใจง่าย สนุก และตื่นตาตื่นใจมากยิ่งขึ้น ถูกใจสูงวัยแน่นอนค่ะ ช่วงแบบนี้ไม่โอนะเพื่อน เตือนภัยโลกออนไลน์ไม่ให้สูงวัยตกเป็นเหยื่อ
ฮะ มีหมายศาลอยู่หน้าบ้านเราได้ไง เอ๊ะ ให้เราจ่ายค่าธรรมเนียม โอ้ จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แบบนี้ไม่โอนะเพื่อน ทุกวันนี้มิจฉาชีพมารอบด้านเลย ต่อให้เรารู้ดีแค่ไหน บางทีก็ไม่ทันมันเลย มันมีวิธีพลิกแพลงหาวิธีมาหลอกเราอยู่เรื่อยๆ ตอนแรกๆนะ มีแต่ call center เดี๋ยวนี้มาเป็นใบสั่ง ล่าสุดมันมาเป็นหมายศาลปลอม ดูมันทำสิ ตอนนี้นะศาลยุติธรรมออกมาแจ้งเตือนประชาชนว่ามีพวกมิจฉาชีพมาออกหมายศาลปลอม พร้อมกับแจ้งผู้ที่มีชื่อในหมายศาลให้โอนเงินไปให้ โดยโอนจ่ายค่าปรับทาง QR code คนที่เผลอโอนไป อาจจะโดนดูดเงินหมดบัญชีได้
ศาลยุติธรรมได้รับเรื่องร้องเรียนเป็นจำนวนมาก ว่ามีกลุ่มมิจฉาชีพได้ปลอมแปลงหมายศาลส่งไปตามบ้านของประชาชน สร้างความตระหนกตกใจแก่ประชาชนที่เป็นเจ้าของบ้านอย่างมาก นอกจากนี้ยังแอบอ้างชื่อของผู้พิพากษาและเจ้าหน้าที่ศาลเพื่อว่าประชาชนจะนำชื่อไปเซิร์ชหาข้อมูล สร้างความน่าเชื่อถือมากขึ้น และยังข่มขู่ประชาชนในลักษณะที่ว่า ถ้าไม่ทำตามจะมีความผิดจนมีคนหลงเชื่อทำตามคำสั่งที่ปรากฏบนหมายศาล เช่น โอนเงินเพื่อจ่ายค่าปรับ แต่จริงๆ แล้วกลับไปเข้ากระเป๋ามิจฉาชีพแทนค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ามีหมายศาลมาบอกให้เราโอนเงินไป ห้ามหลงเชื่อเป็นเด็ดขาด เพราะศาลไม่มีนโยบายให้โอนเงินเข้าบัญชีบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ขอให้ทุกคนอย่าหลงเชื่อพวกมิจฉาชีพ มาในรูปแบบนี้เป็นอันขาด ถ้าใครได้รับหมายศาลแล้วมีข้อสงสัยว่าคดีนั้นเป็นจริงหรือแอบอ้าง ตรวจสอบข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของศาลยุติธรรม www.coj.go.th ถึงหมายศาลจะดูน่าเชื่อถือ อย่าเพิ่งรีบเชื่อ ตั้งสติให้ดีๆ แล้วตรวจสอบข้อมูลก่อน จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ
เรื่องเทคโนโลยีดิจิทัลที่ผู้สูงวัยควรรู้ยังมีอีกมาก ครั้งหน้ากลับมาพบกันใหม่ ในรายการ วัย O Go Social ค่ะ